Because I don't wanna be in Helsinki RC. I don't wanna be in. I don't wanna be in Helsinki RC. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki RC.
สวัสดีครับ คุณกำลังชม VAST Studio และอยู่กับผมนัทวินนะครับ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อโดนคนร้ายจับเป็นตัวประกัน จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
อย่าเข้ามาเว้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
อย่าเข้ามา ไอ้เหี้ย ปืนมึงถอยไป มึงถอยไปอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไอ้สัตว์กูบอกให้อยู่นิ่งๆ
ไปนี่นะครับ
เดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้าย บอกให้มึงเดินไปทางซ้ายไงไปเอาน้ำให้กูไปเอาน้ำให้กูกูบอกให้มึงไปเอาน้ำ
เอาน้ำ โอ้
กูบอกให้มึงไปเอาน้ำไง
เดี๋ยวก่อนหยุดมึงสั่งให้กูไปเอาน้ำมึงล็อกกูอย่างงี้กูจะไปเอายังไงไรสัตว์
มึงเสียงกูเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับถอยหน่อย
เฮ้ยอย่าเข้ามาเว้ย มึงเห็นไหมมึงเห็นปืนจ่อหัวเนี่ยมึงตายมึงตายเข้ามาอย่าเข้ามาถอยไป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 
ใจเย็นใจเย็นครับวางปืนก่อนครับ ผมถอยแล้วครับผมถอยแล้วผมถอยแล้ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาเว้ยกูมี
เฮ้ย
ถอยแล้วครับ
ตัวประกัน
คุณตำรวจช่วยผมด้วย
ถอยแล้วครับวางปืนก่อนครับวาง
อย่าเข้ามาไม่วางกูก็โดนจับดิไอ้สัตว์
วางปืนก่อนครับ
มึงถอย
ช่วยด้วยครับช่วย
มึงถอย
ถอยแล้วครับ
ด้วยครับ
มึงกลัวตำรวจไหม
ใจเย็นครับใจเย็น
มึงกลัวตำรวจไหม
ตำรวจ คือผมมีลูกแปดแล้วครับพี่ปล่อยผมไปเถอะผมต้องดูแลลูกผมนะครับลูกเมียผม
มึงรู้ไหมว่าเมียมึงมีชู้
พี่ผมชอบกินแกงฮังเลนะพี่ถ้าพี่อยากกินอ่ะไปบ้านผมพี่ผมเลี้ยงเลยผมเลี้ยงเลย
พ่อมึงอยู่ไหนพ่อมึงอยู่ไหน
พอดีว่าตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์เลยพี่พอดีผมต้องเลี้ยงเมียผมด้วยพี่คือ
เอาตังมาเอาตังมา
โอ้ผมปวดฉี่พี่
มึงตบเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
มึงถอยไปเนี่ยตัวประกันเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
ใจเย็นครับถอยแล้วครับถอยแล้ว
ช่วยด้วยครับ
กูไม่ตัวประกัน
พี่ผมร่วมมือกับพี่ได้นะถอยไปนะเว้ย
ถอยไปเห็นไหมกูไม่พวกแล้วมึงถอยไป
มึงถอยไป ถอยไป ถ้ามึงยังไม่อยากให้กูตายมึงถอยไป
อะไรนะครับ
ถอยไป
อะไรครับวิสามันคู่เลยเหรอครับโอเคครับไป
ไปเฮ้ย
มีอะไรส่งมาให้หมดเลยตอนติดระเบิดเลยย้อนลงมาเลย
ถอยไป
พี่
มึงถอยไร
ปล่อยผมไปเถอะพี่
ไหวเลยมึง
ผมต้องดูแลลูกอีกครับพี่ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่อยากตายพี่ผมกลัวแล้วครับปล่อยผมไปเถอะนะครับปล่อยผมไปนะครับพี่ผมขอร้องเลยครับ
ไป
ขอบคุณครับพี่
ได้
ช่วยผมด้วยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับใจเย็น
ช่วย
กูมี
ครับ
ผมด้วยครับ
ตัวประกันนะเว้ยกูมีตัวประกันนะ
พี่
อะไร
ผมรู้เส้นทางที่นี่ดีผมรู้ทางออกอยู่ไหน
เหรอ งั้นพากูไป
โอเคพี่ไปทางรถไปทางรถ
มึงอย่าตามมา ไปนำกูไปมึงอย่าตามมาเว้ย
ไม่ตามครับไม่ตามครับ หมวดวิ่งไปดักตรงนู้น
มึงนำไปดิ
โอเคครับ
นำไป
พี่เจอทางออกแล้วเนี่ยทางออกถึงแล้ว
ไหน ตรงนี้เหรอ
เนี่ย
เนี่ย
จะไปเลยซ้ายเลยนะ
มึงไปได้มึงไปได้
โอเคพี่เราเจอกันนะพี่
โชคดีโชคดี บ๊ายบาย
ตอนนี้เรายึดของกลางเลยครับเฮ้ยอยู่นิ่งๆเลย
ไอ้นัท
ครับครับสะพานครับครับผมครับแค่นี้นะครับ
ดูทางพ่อมึงดิ
ลุกเว้ย ลุก
เป็นยังไงบ้างครับกับ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อโดนคนร้ายจับเป็นตัวประกัน ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ